เก็บเก็บแบบ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาหาของแท้เลยมื้อนี้โอ้ยนำหายากหาซ่านำหาแล้วจนว่าสิบ่ให้กำลังสิปล่อยงัวว่าซั่นว่าปล่อยบ่ได้ นั่นพระพระเพิงมาหาเนาะ มาหาต้นตำรับพี่น้องเอ้ยสะอื้นสะอ่อนผมมักหลายสิเอาไว้ซั่นนี่ไปให้ลูกให้หลานฟังมาพ้ออันแล้ว สิขออนุญาตเด้อครับเด้อวัด
จ้า
อืมนี่เป็นระยะห่างสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า จ้า สวัสดีค่ะ
สิมาเอาก่อนล่ำน้ำ
โอ้
มากหลายก่อนลีลาวดีล่ำอยู่ทงหน้ากำลังสิไปเลี้ยงงัวลีลาวดีสิไปเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย
เออเออ เลี้ยงงัวแทนพอเด้อพอเพิ่นขานเพิ่นนั่นมอบหน้าที่บ้านเขาบ่แล้วบ้านทงนี้แล้วแล้วยังอยู่ทงบ้าน
อันนี้แม่ซื้อหยังก่อนครับขออนุญาตถาม
อัน ซื้อลีแม่นั่นซื้อแม่น้อม
โอ
ซื้อเล่น้เพิ่นเอิ้นแม่เมา
โอ้นางเอกเมาเพิ่นว่า
ซื้ออยู่น้ำปฐมนั่นวรรณภาสีแสงเพน เอออายุก็หลายแล้วล่ะปีนี้เฒ่าอีกปีนึงแล้ว
ห้วยห้วยเจ้าตำรับลีลาวดี ของแท้พี่น้องเอ้ยอยากอยากให้แม่เราล่ำให้ฟังบัดนี้เลย
เออ
บัดนี้คันล่ำโศกลีลาวดีมันต้องใส่ซ้อ
ว่าท่านสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านสวัสดีจ้า
ครับ
อ่า
อนุญาตด้วยแม่แม่แม่อยู่บ้านอยู่บ้านหยังก็แม่เดี๋ยวนี้
แม่ก็อยู่บ้านผือคือเก่านี่ล่ะตอนแต่ว่าตอนนี้แม่นหนีโควิดลงมาอยู่ถ้ำมาอยู่หน้าหน้าถ้ำหน้า
อยู่บ้าน บ้าน บ้านผือ
ไก่
ตำบลพะลับ
จ้าไก่จากบ้านสี่กิโลหน้าบ้านนั่นบ่พอโลดอก
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
จ้า
กำลังสิปล่อยงัวพี่น้องเอ้ยก็เลยมาญาติที่แรกก็บ่สิบ่ยอมเด้สิบ่ยอมโศกให้
ที่จริงก็ปล่อยแล้วล่ะ กำลังสิออกคอกปกติว่าปล่อยคำมื้อนี้มันยากมาแตาบ้าน
เอ อ โอ้ยเบิ่งเบิ่งมุมอีแม่แล้วมาอยู่น้ำหน้าอยู่สบายสบายพี่น้องเบิ่งชีวิตบั้นปลายของลีลาวดีว่ามันสิไปอยู่น้ำเลวตาบ่ได้แท้สิมามาเลี้ยงงัวแม่ลีลาวดีมาเลี้ยงงัว
เออได้ผักมาแปะ
ขออนุญาตเนาะแม่เนาะล่ำให้ลูกให้หลานฟังจักหน้อย เพราะได้เป็นเป็นอนุสรณ์เป็นวิทยาทานแก่ผมผมนำหานำหาผู้ใดอัน หมอลำรุ่นเก่าๆมันสิขออนุญาตสีซ้อให้แม่ให้แม่ล่ำให้ฟังจากก่อนแน่ก็ได้เด้อแม่เด้อ
เอา
อ้าว
คำแล้วงัวสิแตกแตกคอก แตกบานนี่เอาว่าได้ได้งัว
<laughs>
<laughs> ย่างงัวหาว
เอาสิสีซ้ออยู่พี่ดอกให้แม่ฟัง
เออไปเลี้ยงแทนพอ จักหน่อยพอแล้วก็มาเลี้ยงดอก
ก่อนก่อนใดกับแม่แม่แม่มักก่อนใดก็ใส่รถแม่ ถือบ่นี่แม่ขี้ขี้นี่ เดี๋ยวเด้อมันตัวนี้พินนี่แม่พินแม่สีล่ำใส่พินนี่ล่ำใส่ซ้อซั่นน่ะ
ก็คันคันแม่นแม่ให้แม่เรียกแม่ก็เรียกแค้นนั่นล่ะเพราะว่าหัดใส่แค้นบ่มีใส่แท้ก็ได้เบิดซุแนวละเวทพิณกีตาร์ได้เบิด
เรียกแค้นนะ อืม
บ่เป็นหยังดอกปากเป่าก็ล่ำอยู่
เอาซ้อนะแม่เนาะ
อืมเอา
ซ้อเลยก่อนได้กระล่ำเลยแม่
ลองเบิ่งดู
โอ้ยบ่สมแม่หรอกผมผมเอาพินดีกว่าแม่บ่สมแม่ เอาแม่เอาพินมาให้ละเอาบาดลองมึงดูบาด
โดนนานปีแต่ไกลอาย แล้วอาใจ บ่ได้ อีกคราว นี่ลาวอดีเป็นสาวบ่คือก้าวก่อนจีกายเนื้อพองผิว แต่จิตใจเจียวกำข้างเก่าบ่มีลืมมือนี่เป็นงานว่าเจตพลอารามกวง คนทั้งปวงหลายลอยไหลลามล้น ลาง เห็นแต่สู่เพิ่นพายกายน้องอเนตโน บาดว่าสู่อีน้องชายไปอยู่แดนใด ได้หลายปีแต่ไกลกัน บ่จัวพานเห็นอาย หรือจะไล่ลาน้องให้มองเดียวกันสุข แสนวิโอกวางอาย บ่มาไอสอนผู้อื่นเลย ผู้อื่นเลย นี่นา ลีลาวดีลำเยี่ยม มองบังคณะสงฆ์เลยเห็นองค์อันสุดพอมองทางพี่ สะดุดตาตำตวงก้าวหลังข้างก่อน มองลำผิวและหน้าตาคิ้วขาดโค้ง แต่นมพันผิวเนื้อแม่หลายปีบ่ลืมพี่เบิ่งบ่ได้ก็ยังดีงามเกินเข้าก่อนจีหลายเท่าเพชรพัน ยังกะสันแต่เขาบ่เว้าต่อดอมไผ เลวัดไปไกลตากะจมน้ำบ่ไหว เป็น บาดมาเห็นข้าวนี้ชายนี้ไปเพศใหม่ บ่ สงสัยดีๆตาฉันจีเบิ่งเอา แม้นผู้ใดสิเว้าความอื่นมาถมก็บ่วางสายตาจากทรงองค์นี้ ลีลาวดีมองสาวมาจนแล้วลวง โอดพอแยกไปนี่มาเยี่ยมเบิ่งพานาง ตาบ่บางเจ้าหัวไอ องค์ชายผู้ไม้มาดพอที่ตาฟาดตองตำแท้ต้อยกัน ความกระสันเมื่อยมอยเย็นเฉียบลงใน คิดบังดู ใจไผ ผู้ฟังลำนอง การมองกันสัมพันธ์เขาในใจเปื่มเปิบเออพิมพ์เอาหอดเท่าใจเจ้าส่วนไหน พันละนาบ่ได้ให้คิดเปิงไผก็ได้ คนเฮาหนัวคันบ่ตายของกาบไว้คืนโอกคง จิตภาวะไม้มันอันปานเชือกปานข้าวนี่โนโบราณกลับขึ้นมาอีกแล้วดวงแก้วสิ่งมาอาย มืออื่นเศร้าบ่ต้องเอาหาไผ ฉันสิเตรียมอาหารส่วนดีรอไว้ มาคอยท่าปาทวันมองพอต้องสิรอให้พอเอ็นอายทองเที่ยว สงหักปินทบาทเศร้าสิคอยเบิ่งแล้วพัด ตัดสินใจคนเดียวสิเลิกลาเมื่อปาน
โอ้ตอนนี้ตอนเห็นเห็นเห็นหลวงพี่เห็นพระอยู่วัด
เห็นพระ หนีจากกันไปได้สิบปีมาพอกันพระเรวตาแล้วก็บวช
วัด อืม
ตามในท้องเรื่องมันนั่นละ
ในเรื่อง โอ้ยแม่แม่ล่ำครูผู้ใดเนี่ยแต่ก่อนมีมีเรวะจัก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 คนที่แม่ล่ำครู
แม่ล่ำครูมีพ่อพ่อพันธุ์พ่องาไอ้ท่องใบสามคน้
โอ พ่อทั้งใบก็ล่ำครูอยู่บ่
แม่นพ่อท่องใบก็
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์นั่นเพชรประพันธ์น่ะบ่
เออประพันธ์ศิลป์นั่นล่ะ
โอ้ประพันธ์ศิลป์เนาะป้า
ประพันธ์ศิลป์บ่แม่นเพชรประพันธ์
โอ้ประพันธ์ศิลป์เนาะ
ประพันธ์ศิลป์บ้านขามเลียน
โอ้บ้านเดียวกับแม่แต่
เออ บ่แม่อยู่บ้านผือแม่เป็นคนแม่เกิดอยู่โคกเปียโคกศรีพุ่นตำบลบ้านค้อ
โอ
แม่มาอยู่บ้านนี่เป็นบ้านพ่อ
้ โอ้
บ้านทั้งพ่อ
ลำอยู่นำแม่ถมนี่สิบสิบกว่าปีพุ่นน่ะติแม่
ลำแต่สิบเอ็ด ลำแต่สิบเอ็ดปี
อายุ
ลำมีน้ำแม่ถมมอนสิบสองปีพุ่นบ่
อายุแม่สิบเอ็ดปี
แต่สิบเอ็ดปีละลำ
ป้า
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็หกสิบ หกสิบเอ็ดอย่าง
ป้าทกเลยติแม่
แม่นหก
ป้ายังบ่เฒ่าอยู่
หกสิบเอ็ดอย่าง
<laughs> นี่แล้วย่างดูไรเลยบ่เฒ่าพี่น้องเห็นออกกำลังกายย่างน้ำงัวหลาย
ย่างเขา หกสิบเอ็ด ก็
อื ม
แม่แม่เต็มหกสิบกันยาเนาะเดี๋ยวมันก็ย่างเขามาหลายเดือนแล้ว
อืมครับ แม่ยังแข็งแรงอยู่เดะแม่แม่บ่บ่
ก็ก็แข็งแรงอยู่ก็แข็งแรงก็เพราะว่าแม่เป็นคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ครับออกกำลังกายย่างย่างนำงัว
นะเออ เอาเอาอีกก่อนเดียวเด้อแม่สิไปน้ำงัวงัวสิออกคอก
อีกก่อนครับครับขอบคุณหลายๆแม่ <laughs> ย้านงัวลีลาวดีย้านงัวออกคอกพี่น้องเอ้ย <laughs>
<laughs> ลีลาวดีมองไม่ ป่าไทยตอมหอม ฮี หลวงพี่บ่ยินดีจนบ่ขอพบหน้าอย่าเว้าต่อพานังนัวลาย
โอ้ยขนคิงหัวลุกแม่ขนคิงหัวลุก <chuckles>
ว่าแต่ทางน้องมังมวนลักอมตะ ได้แต่กอตาแข็งเขียดเข้มเต็มเย็น บ่แย่แสสา ซ้ำ บ่แย่แสสาซ้ำฉันมา ก็ขับเลย ฉันมาแสนเสียใจพอปั่นตกต้นไม้เหวไว้ลึกคำ เหลือแยงน้ำจากบ่อแกงแสดงเรื่องบริสุทธิ์ หลวงพี่ตัดหน ทาง มอมผานางให้แพ้ มา คิดหาทางสิจ่าแจงแถลงไปบ่เห็นปง เฮียงคิดไปเองมองอกละทุกสิแตกมางทางสิแก่รถบ่มี ไปงอที่ปากปุ่นก็เป็นเป่าบ่มีเห็น ไปกลางเว้นกลางคืน เมียดบ่มีผู้ใด ข้าง โอกผานางสิเพ มา บ่เห็นทางสิได้พ่อหลวงพี่ หลวงพี่เอ้ยโปรดปานี้น้อน้องบ้าง อย่าใจ บอกไหล นี้ บอกไหลนี้ หลวงพี่เอ้ย ก่อนนี่ก่อนไปหาหลวงพี่อยู่วัดเพิ่นไล่ๆหนี
โอ้ย
เออเอาเอาสองก่อนต้นนี่ละ
เอาโอ้ยขอบคุณหลายๆนะแม่เอ้ยขอบคุณหลายๆ
เออแม่นเฝ้าน้ำง่วงสิละเมื่อลอยผู้เฒ่าไห้ตัว
<laughs> ลีลาวดีฟ้าวน้องงัว ขอบพระคุณหลายๆครับคุณแม่
คันบ่เมียสิไข่อยู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกช่วงนี้
<laughs> เออขอบขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ
โทรศัพท์ก็บ่รับเด้อคันจะโทรมาอีกจักหน่อยจังสิเปิด
<laughs>
บ้านเขาว่าท่านแล้ว
เออพี่น้องครับขอบ
เออนี่ละบ้านเขาทงหน้าก็ได้
นี่แหละครับของแท้ลีลาวดีของแท้ผู้ใดที่ตามหาลีลาวดีมาหาอยู่หม่องนี้ครับเลี้ยงงัวพร้อม
เออ <laughs> เออ
<laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้พี่น้องมีความสุขกายสำบายใจร่ำรวยสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ
เออ จ้าสวัสดีค่ะเบอร์กับเบอร์เก้านั่นละ
ครับผมเบอร์ไหนก็แม่
จ้า เบอร์เก้าละเบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ แปดสี่หนึ่งแปดห้าเจ็ดหนึ่งเบอร์เก้าละ
อ๋อครับขอบคุณหลายๆนะครับแม่
ศูนย์เก้าศูนย์แปดสี่หนึ่งแปดห้าเจ็ดหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้บ่ใครรับอยู่บ้านเอาไว้บ้าน
ครับ ช่วง ช่วงนี้ ช่วงนี้ข้างงัว
<laughs> รับก็ได้กันรับก็โทษก็ได้เข้าบ้านรู้ญาติโควิด
<laughs> โอ้ครับแม่ครับขอบคุณหลายๆคร
เออเอารักัษาตัวเด้อสุขภาพผู้ใดก็ได้
บครับครับผม ครับผม
ตามว่างตามข้าว
พี่น้องมีความสุขกายสำบายใจครับร่ำรวยสุขุทุกคนช่องโลกของเผิ่งขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ
เออเดี๋ยวมันก็หายไปดอก ค่ะ เออแม่
ช่อง YouTube โลกของเผิ่ง
แม่เมาก็สบายคือเก่าล่ะเพียงแต่ช่วงนี้บ่ท่านไปกันกันรับโทรศัพท์ก็ก็ว่าเอาไปรับโลดช่วงนี้
ครับ <laughs> ครับ
พักอยู่ตาหังเฮ็ดงาน
โอ้อายุยังยังรับงานอยู่เนาะครับเนาะ
ก็ไปอยู่คือเก่านั่นล่ะแต่ว่าช่วงนี้แม่ว่าโควิด
ครับ อ๋อครับครับ
พ่อก็เลยว่า พักๆจักหน่อยโทรศัพท์กัน
ครับขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณหลายๆครับครับ
<laughs> จ้า เออ